สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะทำมาเพื่อสอนในการโชว์บั๊กนะครับของ iPhone นะครับ ที่จริงก็มีของฝรั่งเขาทำไว้แล้ว แต่อันนี้อยากทำเป็นแบบภาษาไทยนะครับ คือบั๊กตัวนี้เนี่ยทำให้เราไม่ต้องรู้รหัสปลดล็อคนะครับ แต่สามารถที่จะโทรออกได้หรือเข้าไปดูไอ้รายชื่อได้นะครับ วิธีมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ก่อนอื่นก็กดมาปลดล็อคอย่างนี้นะครับ กดไปที่โทรฉุกเฉินนะครับ จากนั้นก็กด เก้าหนึ่งหนึ่ง โทรออกแล้วรีบกดวางทันทีนะครับ แล้วจากนั้นก็กดปุ่มปิดข้างบน แล้วก็กดปุ่ม Home นะครับ สไลด์ Unlock นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มปิดเครื่องนะครับ ค้างไว้ สาม สามถึงสี่ วินะครับ แล้วจากนั้นค่อยกดปุ่มโทรฉุกเฉินนะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ไม่ทัน เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ คาปุ่ม power ทิ้งไว้อยู่นะครับ มันก็จะปลดล็อคให้นะครับ สามารถดูรายละเอียดรายชื่ออะไรได้นะครับ กดโทรออกได้นะครับ ไม่เชื่อจะลองดูมันจะไม่แสดงว่าเป็นการโทรออกนะครับ แต่ว่ามันโทรออกไปแล้วครับ แค่นี้นะครับ